สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนรู้การสร้างกราฟ Timeline ซึ่งแสดงลำดับของเหตุการณ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง โดยจุดเริ่มต้นของวิดีโอนี้ก็มาจากคำถามของเพื่อนๆที่ว่าเราสามารถสร้างกราฟ Timeline แบบที่เห็นในรูปด้วย Excel ได้ไหม หลังจากที่ได้ไปทดลองทำดูก็พบว่าเราสามารถทำได้นะครับ โดยตัวอย่างที่ผมจะนำมาสอนวันนี้ก็คือการสร้างกราฟ Timeline ของภาพยนตร์ที่สร้างโดยค่าย Marvel Studio ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบเก้า โดยกราฟ Timeline ที่เราจะเรียนในวันนี้มี สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบนิ่ง ซึ่งจะแสดงภาพยนตร์ทั้งหมดตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้ายในหน้าเดียว ส่วนแบบที่ สอง จะเป็น Timeline แบบเคลื่อนไหวได้ ซึ่งเราสามารถค่อยๆเพิ่มจำนวนภาพยนตร์ตามครั้งที่เรากดตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้าย ทำให้ Timeline ของเราดูมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ดูน่าสนใจกว่าแบบนิ่งนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตอนแรกเราจะเริ่มจากชื่อภาพยนตร์ก่อนนะครับ โดยจะเรียงตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเราก็จะสร้างคอลัมน์เพิ่ม สอง คอลัมน์ เพื่อเอาไว้เก็บตำแหน่งของชื่อแล้วก็ตำแหน่งของรูปนะครับ โดยคอลัมน์ที่เอาไว้เก็บตำแหน่งของชื่อก็คือคอลัมน์ y underscore หนึ่ง เราก็จะใส่พิกัดความสูงลงไป โดยค่า y จะใช้ในการบอกตำแหน่งของตัวอักษร ถ้า y มีค่ามากกว่า ศูนย์ แสดงว่าเป็นจุดที่อยู่เหนือเส้นแกนนอน ยิ่ง y มีค่าบวกมากขึ้นเท่าไหร่ จุดนั้นก็จะอยู่เหนือเส้นแกนนอนมากเท่านั้น ในทางกลับกัน ถ้า y มีค่าเป็นลบ แสดงว่าจุดนั้นอยู่ใต้เส้นแกนนอน อีกคอลัมน์หนึ่งเป็นคอลัมน์ y สอง เอาไว้เก็บตำแหน่งของรูป ผมจะให้รูปอยู่ที่ตำแหน่งเส้นแกนนอนทั้งหมดดังนั้น ก็จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับ สำหรับความสูง เสร็จแล้วเราก็ลากคลุมเฉพาะคอลัมน์ y หนึ่ง และ y สอง กด insert เป็น line chart with marker เราก็จะได้เส้นซีรีส์หนึ่งแล้วก็ซีรีส์สอง โดยเส้นซีรีส์หนึ่งก็จะแทนค่าที่อยู่ในคอลัมน์ y หนึ่ง ส่วนเส้นซีรีส์สอง เส้นสีส้มก็จะแทนค่าที่อยู่ใน y สอง จากนั้นคลิกขวา Change Chart Type เลือกให้ซีรีส์หนึ่งเป็นแบบคอลัมน์ ส่วนซีรีส์สองก็ให้เลือกเป็น Line with Marker เสร็จแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นคลิกขวาที่เส้นซีรีส์หนึ่งกด Add Data Label Data Label ที่ได้ออกมาก็จะเป็นความสูงของแท่งกราฟแต่ละแท่ง ถ้าต้องการจะเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ให้เป็นชื่อหนังที่อยู่ในคอลัมน์ Name สามารถทำได้โดยคลิกขวา Format Data Label จากนั้นติ๊ก Value from Cell Excel ก็จะถามเราว่าเราจะเอาค่าในคอลัมน์ไหนมาแสดงแทน เราก็จะเลือกค่าที่อยู่ในคอลัมน์ Name ตั้งแต่แถว สาม จนถึงแถว ยี่สิบห้า เสร็จแล้วก็กดโอเค จากนั้นเอาเครื่องหมายถูกหน้า Value ออก เราก็จะได้ Data Label ที่เป็นชื่อหนังแสดงอยู่เหนือกราฟแท่งแต่ละแท่ง หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนรูปแบบของกราฟแท่งให้เป็นเส้นประ วิธีการก็คือคลิกขวา Format Data Series เลือกที่รูปสี โดยเลือกไม่มีสีพื้นหลัง เราก็จะเห็นข้อความลอยๆอยู่เพราะว่ากราฟแท่งไม่มีสีพื้นหลังแล้ว หลังจากนั้นเราก็กด Chart Design เลือก Add Chart Element เลือก Error Bar เป็นแบบ Percentage หลังจากนั้นคลิกขวาที่ Error Bar Format Error Bar เลือก Direction เป็น Minus End Style เป็นแบบ No Cap โดย percentage เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย เราก็จะได้ error bar ที่ยืดตั้งแต่ข้อความลงมาถึงเส้นแนวนอน หลังจากนั้นเปลี่ยนลักษณะของเส้น error bar ให้เป็นเส้นปะ โดยคลิกที่รูปสี เปลี่ยนความกว้างให้เป็น สอง เปลี่ยนลักษณะให้เป็นเส้นปะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีส้ม หลังจากนั้นลบองค์ประกอบต่างๆของกราฟ ไม่ว่าจะเป็นหัวกราฟ เส้นแกนตั้งแกนนอน คำอธิบายกราฟ รวมทั้งเส้นขีดลาย เสร็จแล้วก็ขยายกราฟตามขนาดที่ต้องการ ต่อมาเพิ่มขนาดของ marker ที่เป็นจุดสีส้มตรงนี้เพื่อที่เราจะสามารถใส่รูปเข้าไปได้ วิธีการก็คือคลิกขวา Format Data Series เลือกที่สี หลังจากนั้นเลือกที่ Marker Marker Option เลือก Built-in ขยายขนาดของ Marker จากไซส์ ห้า เป็น สามสิบ ขั้นตอนต่อมาเราจะใส่รูปเข้าไปในแต่ละ Marker โดยเราจะคลิกที่ Marker อันแรก เสร็จแล้วเราก็กด Format Data Point เลือกที่สี เลือกที่ Marker โดยสีพื้นหลังเราจะเปลี่ยนให้เป็น Picture โดย Picture Source เราจะเลือกจากรูปที่เราได้เซฟไว้ รูปแรกก็จะเป็นรูปของ Iron Man ผมก็จะเลือกแล้วก็กด Insert หลังจากนั้นเราก็ insert รูปเข้าไปใน Marker ถัดๆไปจนครบทั้งหมด ยี่สิบสาม อัน โดยใช้วิธีเดียวกันทั้งหมด โดยคำแนะนำของรูปที่จะนำมาใส่ใน Marker ควรจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะว่าหลังจากที่เรานำมา insert ใน Marker วงกลม สัดส่วนของรูปจะได้เป็นสัดส่วนเดิมไม่ผิดเพี้ยน หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนรูปทรงของ Marker เป็นรูปทรงอื่น หรือว่าเป็นขนาดอื่นก็สามารถทำได้โดยกดที่ Marker Option แล้วก็เลือกรูปทรงและขนาดที่เพื่อนๆต้องการ เมื่อใส่รูปใน Marker ครบแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาตกแต่งกราฟโดยเปลี่ยนสีพื้นหลังของกราฟ โดยการคลิกขวา Format Chart Area เลือกสีพื้นหลังเป็น Picture โดย Picture Source เราจะเลือกจาก Online Picture พิมพ์ค้นหาโดยใช้คำว่า Universe เลือกรูปที่เราต้องการเสร็จแล้วก็กด Insert เปลี่ยนสีของตัวอักษรโดยกดคลิกขวา Format Data Label เลือก Text Option โดยสีพื้นหลังของตัวอักษรให้เลือกเป็น Gradient Fill สีพื้นหลังของ Data Label เราก็สามารถเลือกได้ โดยจะเปลี่ยนให้เป็นสีขาว แบบโปร่งแสง เราสามารถปรับขนาดของตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นได้โดยกดที่ Data Label เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Home ขยายขนาดของตัวอักษร ถ้าเราเห็นว่ามี Data Label บางอันทับกัน เราก็สามารถขยับตำแหน่งได้โดยเปลี่ยนที่ตำแหน่ง วาย หนึ่ง ตรงนี้นะครับ โดยผมจะเปลี่ยนตำแหน่งของ Data Label Avenger Endgame สองพันสิบเก้า ตรงนี้ให้สูงขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ทับกันกับคำว่า Ant-Man ผมก็จะเปลี่ยนค่าตำแหน่งในคอลัมน์ วาย หนึ่ง จาก สี่ ให้เป็น ห้า เมื่อมาดูในกราฟ Data Label ของ Avenger Endgame ก็จะขยับขึ้นไม่ซ้อนทับกันเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เท่านี้เราก็จะได้กราฟ Timeline แบบนิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูวิธีทำกราฟ Timeline แบบเคลื่อนไหวได้กันครับ ในการสร้างกราฟ Timeline เคลื่อนไหวได้ เราต้องการข้อมูลแบบเดียวกับการสร้างกราฟ Timeline แบบนิ่งนะครับ ก็คือชื่อหนัง ตำแหน่งของชื่อหนังหรือ วาย หนึ่ง แล้วก็ตำแหน่งของรูปภาพหรือ วาย สอง ดังนั้นผมจึง copy sheet static มาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น animation เพื่อที่เราจะสามารถใช้ข้อมูลเดิมได้ รวมทั้งกราฟที่เราปรับ format ไว้แล้ว เราก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดจากกราฟ Timeline แบบนิ่งให้เป็นกราฟ Timeline แบบเคลื่อนไหวได้ โดยการปรับตัวแปรเล็กน้อย โดยขั้นตอนแรกเราจะลากคลุมตารางซึ่งแสดงชื่อหนังทั้งหมด เสร็จแล้วก็กด insert table กดโอเค เปลี่ยนชื่อตารางให้เป็น movie หลังจากนั้นเราจะสร้างปุ่มลูกศรเพื่อเพิ่มจำนวนหนังขึ้นใน Timeline โดยการเลือกที่ developer insert spin button นำมาวางลงบนเซลล์ เสร็จแล้วเลือก format control cell link เป็นเซลล์ เอฟ หนึ่ง ขั้นตอนต่อมาเราจะสร้างตารางเพื่อนำไปพลอตกราฟ Timeline แบบเคลื่อนไหวได้ โดยจะแสดงเฉพาะชื่อหนัง ห้า แถวแรก สูตรที่ใช้ก็คือ sequence ค่าในเซลล์ เอฟ หนึ่ง เสร็จแล้วก็กด enter เราก็จะได้เลข หนึ่ง ถึงเลข ห้า ออกมา หลังจากนั้นเราจะแสดงชื่อหนังความสูง วาย หนึ่ง วาย สอง ของชื่อหนัง ห้า แถวแรก วิธีการก็คือพิมพ์สูตร index โดยเราจะดึงชื่อหนังจากตาราง movie โดยจะดึงชื่อหนังของ ห้า แถวแรก ซึ่งก็คือเลขในเซลล์ เอฟ สาม จนถึง เอฟ เจ็ด หรือถ้าเราลากคลุมทั้งหมดก็จะแสดงเป็นเลข เอฟ สาม แล้วก็ต่อท้ายด้วยเครื่องหมาย hat โดยชื่อหนังก็จะเป็นคอลัมน์ที่ หนึ่ง ของตาราง movie เสร็จแล้วเราก็กด enter ทำแบบเดียวกันกับคอลัมน์ วาย หนึ่ง โดยสูตรในคอลัมน์ วาย หนึ่ง เท่ากับ index movie เราจะดึงข้อมูลจาก ห้า แถวแรก โดยใช้คอลัมน์ที่ สอง ของตาราง movie เราก็จะได้ค่า วาย หนึ่ง ออกมา ส่วนค่า วาย สอง สูตรก็คือ index movie แถว หนึ่ง ถึงแถว ห้า เราจะดึงคอลัมน์ สาม ซึ่งเป็นค่า วาย สอง เสร็จแล้วก็กด enter ทุกครั้งที่เรากดลูกศรค่าในเซลล์ เอฟ หนึ่ง แล้วก็จำนวนหนังก็จะเพิ่มขึ้น ขั้นตอนต่อมาเราจะลากคลุมตารางที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ คลุมตั้งแต่หัวตารางจนถึงข้อมูลแถวสุดท้าย หลังจากนั้นกด Formula กด Create from Selection เลือกเฉพาะ Top Row อย่างเดียว เสร็จแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเรากดที่ Name Manager อีกครั้ง เราจะพบว่ามี สาม ตัวแปรซึ่งถูกสร้างจากชื่อบนหัวตาราง ก็คือ name วาย หนึ่ง แล้วก็ วาย สอง โดยขอบเขตของข้อมูลก็จะเป็นขอบเขตแบบตายตัวก็คืออยู่ระหว่างแถว สาม จนถึงแถว แปด ตามที่เห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนขอบเขตอันนี้ให้เป็นขอบเขตแบบ Dynamic เพราะว่าจำนวนข้อมูลของเราสามารถเพิ่มหรือลดได้ โดยวิธีการเปลี่ยนขอบเขตแบบตายตัวให้เป็นขอบเขตแบบ Dynamic ก็คือเราจะเริ่มจากตัวแปร name โดยเราจะเปลี่ยนขอบเขตจากเซลล์ จี สาม จนถึงเซลล์ จี แปด ให้เป็นแบบ Dynamic โดยการใส่เครื่องหมาย hat ต่อท้ายเซลล์ จี สาม ซึ่งเป็นแถวแรกของข้อมูล ซึ่งหมายความว่าเราจะเอาข้อมูลตั้งแต่เซลล์ จี สาม เป็นต้นไป เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นทำแบบเดียวกันกับตัวแปร วาย หนึ่ง โดยใส่เครื่องหมาย hat ไปหลัง เอช สาม ซึ่งเป็นแถวแรกของข้อมูล เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก ตัวแปร วาย สอง ก็ทำแบบเดียวกัน โดยใส่เครื่องหมาย hat ไปหลัง ไอ สาม เมื่อเราเปลี่ยนขอบเขตของตัวแปรทั้งหมดเป็นแบบ Dynamic แล้ว เราก็กด Close ขั้นตอนถัดไปเราจะดัดแปลงกราฟ Timeline แบบนิ่ง ซึ่งแสดงจำนวนภาพยนตร์ทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่อง ให้กลายเป็นกราฟ Timeline เคลื่อนไหวได้ ซึ่งแสดงจำนวนภาพยนตร์ตามที่เราเลือก โดยข้อมูลที่นำมาพลอตอยู่ในตารางแบบนิ่งก็คือค่า วาย หนึ่ง วาย สอง ของตารางทั้งหมด หรือว่าผมขอเรียกว่าตารางใหญ่ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ค่า ดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้กราฟของเราเป็น Timeline แบบเคลื่อนไหวได้ เราก็ต้องใช้ค่า วาย หนึ่ง วาย สอง ของตารางทางขวามือ หรือผมขอเรียกว่าตารางเล็ก วิธีการก็คือคลิกขวา Select Data เลือกซีรีส์หนึ่งแล้วกด Edit เราก็จะพบว่าค่าที่นำมาพลอตในซีรีส์หนึ่งก็คือค่าในเซลล์ ซี สาม จนถึงเซลล์ ซี ยี่สิบห้า หรือว่าค่า วาย หนึ่ง ของตารางใหญ่ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนค่านี้ให้เป็นค่า วาย หนึ่ง ของตารางเล็ก โดยการแทนที่ด้วยชื่อตัวแปร y underscore หนึ่ง เสร็จแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นคลิกซีรีส์สอง กด edit แทนค่าเซลล์ ดี สาม ถึงเซลล์ ดี ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นค่า วาย สอง ของตารางใหญ่ด้วยตัวแปร y underscore สอง เสร็จแล้วก็กดโอเค ก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าจำนวนภาพยนตร์ที่อยู่ในกราฟ Timeline ของเราก็จะมีทั้งหมด หก เรื่องตามตารางเล็กทางซ้ายมือ ถ้าเรากดลูกศรจำนวนเรื่องก็จะเพิ่มจาก หก เป็น เจ็ด เรื่อง โดยจากกราฟเราจะเห็นได้ว่า Data Label ซึ่งเป็นชื่อเรื่องหายไป เราจะเพิ่ม Data Label โดยการคลิกขวา Add Data Label หลังจากนั้น Format Data Label ติ๊กเลือก Value from Cell โดยขอบเขตของชื่อเรื่องที่เราจะนำมาใส่ก็คือชื่อชีตแล้วก็ตามด้วยตัวแปร name เสร็จแล้วก็กดโอเค เอาเครื่องหมายถูกหน้า value ออก หลังจากนั้นเปลี่ยนสีของ Data Label โดยผมจะเลือกเป็น Gradient Fill ต่อมาเราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังของ Bar Chart โดยกด Format Data Series เลือกสีพื้นหลังเป็น No Fill ถัดมาเพิ่มขนาดของตัวอักษรโดยกดที่ตัวอักษร หลังจากนั้นกด Home เพิ่มขนาดตัวอักษรเป็น สิบสอง ตอนสุดท้ายเราจะนำรูปมาใส่ใน Marker แต่ละอัน แต่ก่อนที่จะใส่รูปเราต้องขยาย Timeline ให้ครบทั้ง ยี่สิบสาม เรื่องก่อน ส่วนวิธีการใส่รูปใน Marker ก็จะเป็นวิธีการเดิม โดยการคลิกขวา Format Data Point เสร็จแล้วก็เลือก Marker โดยเลือก Fill Color เป็น Picture จากเครื่อง หลังจากที่ใส่รูปครบใน Marker ทั้งหมดแล้ว เราก็สามารถกดลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อเพิ่มหรือลดจำนวนเรื่องได้โดยที่รูปไม่หายไปจาก Marker โดยเราสามารถกำหนดค่ามากสุดน้อยสุดที่ลูกศรสามารถเลือกได้โดยคลิกขวาที่ลูกศร เลือก Format Control หลังจากนั้นตั้งค่า Minimum Value เป็น หนึ่ง ส่วนค่า Maximum Value ให้เท่ากับจำนวนภาพยนตร์ทั้งหมดที่เรามีก็คือ ยี่สิบสาม เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเคครับ เนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องมนุษย์ Excel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ